สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่เกม World Conqueror เหมือนเดิมครับ ซึ่งคุณได้สังเกตว่าฝรั่งเศสได้หายออกไปครับใช่ครับ กูไปทำคลิปมาครับผมไปทำคลิปมาแต่ผมเผลอลบไปครับเสียใจมากเคลียร์ โอเคเราจะไปเริ่มต่อครับ ครั้งนี้เนี่ยผมจะไปบุก ประเทศนี้ครับ ผมจะบุกประเทศเดียว แล้วก็เบลเยียมครับซึ่งมันจะทำให้คลิปเนี่ยไม่ได้นานขนาดนั้นนะ โอเค ครับ นี่เจอรถฟาร์มเลยเว้ย เฮ้ยทำไมนะ โอเคครับ ยิ่งบอกสายเลย เริ่มสังเกตว่านายพลมันอยู่ดีๆมันมีนายพลมาเฉยครับ แต่นายพลคนนี้ก็คือ โอ้ยกูติดเลี้ยงเลยเว้ยเฮ้ยกูติดเลี้ยงเลยเฮ้ย ยิง มาเราไปยังอยู่กับระเบิดหรอก มีแต่ไอ้โง่เท่านั้นแหละที่เหยียบกับระเบิดอะ มีแต่ไอ้โง่ ลบไปจะบกเหรอ เนี่ย ครับอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนี้ผมทำลายโอ้ยครับตอนนี้ก็เสร็จแล้ว นี่ยึดเบลเยียม ส่วนอังกฤษตรงนี้ก็จัดการสักหน่อยครับ เริ่มมานี่ มันจะยึดกรุงเบอร์ลินแน่ๆเลยครับ ไม่มีวันหรอก โอเคครับ ส่วน ผมว่าผมจะมายึดตรงนี้คืนนะครับ นี่ อีก ครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็สามารถทำลายพวกนี้นะ มันไม่วันยึดได้หรอกนะ เจ้าตอนนี้ แล้วก็ แบบไข่เบิ้ลเครื่องอะไรแถวนี้วะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมายึดประเทศนี้นะ เนี่ยประเทศเนี้ย คลิปนี้จะสั้นๆหน่อยครับเพราะว่าไม่ได้ทำที่อะไรเยอะนะ แข็งเลย ไปเลย อืม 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 โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูประเทศอื่นเลยดีกว่าครับ ไป ทำอะไรของเขากัน อิตาลีก็ทำงาน อะไรวะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะส่วนไทยเอ้าไทยเฮ้ยไทยแจกไว้เว้ย เฮ้ยโอ้ พาสองนะ นี่พาสองนะหุ้ย อะไรวะ ญี่ปุ่นก็บุกจีนไปนะ เพราะไงก็ไม่ได้เกี่ยวกับจีนอยู่แล้วนะ นี่อาณาเขตของเรานะ ใหญ่ขึ้น แต่โซเวียตจะบุก part หน้านะแต่มันอาจจะบุกไม่หมดนะ part เนี่ย part หน้ามันก็บุกไม่หมดนะเพราะโซเวียตมันใหญ่นะ คือมันใหญ่มากเลย นี่ โอเค ไข่โง่เหยียบกับระเบิดวะ โอเค หาอังกฤษ ฟัน จะยกคุณขึ้นบกเหรอ ไม่มีวันหรอก โอ้ เก่งอยู่แล้วครับไม่อยากจะโม้อะ เก่งจัดประหลัดบอก ก็ชำนาญเกมนี้ตั้งแต่ภาค4มันยังไม่ออกอะ ชำนาญแต่ภาค3อะเฮีย ไม่ พลเอกประยุทธ์ไม่ ประยุทธ์ไม่ลุงตู่ไม่เอา ลุงตู่ให้ไปตายที่โซเวียตดีกว่านะ ต้องก็ได้ไปบินไอ้เฮีย มันก็ดูหน้าตาดิคะ มันเป็นลุงตู่นะถ้ามึงไม่ได้สังเกตเนี่ย โอ้ เหี้ยมากอะ โอเคครับ ไม่เอาเพราะว่าพันหน้ามันจะบุกเกาะอังกฤษดีกว่านะ มันจะได้ไม่มาบุกเรานะ มันจะมายึดเนี่ยเหรอไม่วันหรอก มึงไปตายซะพวกมึงไงเฮีย นี่ไปโซเวียต yes โอเคไป จบคลิปนี้ไปก่อนเท่านี้นะ ไปแล้ว นะ เดี๋ยวพาร์ทหน้ามันจะบุกเกาะอังกฤษนะ เนี่ย อีกนี้เรียกว่าอังกฤษอะไรนะ